ฟังเสียงนกเสียงกา เงียบสงบ นกมันร้องอยู่ตรงไหนอะ พาชมรอบบ้าน ดอกไม้ข้างบ้านสวยจัง ของบ้านเรามีแค่นี้ ของเพื่อนบ้านสีเหลืองเชียว นี่ดอกไม้เราปลูกปีนี้ อีสีชมพูก็มี สีขาวก็มี หอมใช่นะมาตรงเนี้ยจะเป็นหอมหอม หอมมากเลย ก็ยังอยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจสายฝอขอให้สู้นะคะ ฝรั่งบ้านเราเปิดประเทศแล้วก็ขอให้ทุกคนหาคู่ให้ได้เนาะ ลุยหาคู่ อาหารนก บ้านนก มีอ่างน้ำให้เขาด้วย อ่างน้ำให้นก ดอกไม้สวยๆเริ่มออกแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่ดอกไม้หรอกนะ เป็นของ ผลไม้แหละ แต่โมนาจำไม่ได้ว่าอันไหนแพรอันไหนพุน อันนี้น่าจะเป็นลูกแพร ดอกสีขาวน่าจะเป็นพุน ต้นนี้น่าจะเป็นพุนเนาะ เมื่อวานโมนาจะจับลุงเหยียนไม่ให้จับลุงอย่าไปจับได้อย่าไปจับนะ แกไม่ให้โมนาจับ ก็ยังเล่าเรื่องเป็นเรื่องของตัวเองอีกอยู่ดี ถึงแม้จะเป็นฝรั่งที่ไม่ตรงปกเนาะ โมนาเลือกฝรั่งที่ไม่ตรงปกเป็นยังไง จากที่โมนาหาคู่มาแล้วเนาะ10หาคู่มาในแอปนี้ ก็มีหลาย ๆ อย่างที่ไม่ตรงปกที่เจอมา แต่ก็ปล่อยผ่านไป เล่าเรื่องตัวเองเนาะ <laughs> คำว่าไม่ตรงปกของโมนาคือโมนาตั้งเป้าไว้ก็อย่างที่บอก ไม่ตรงปกไม่มันไม่ใช่สิพูดคำผิด มันต้องเป็นพูดคำว่า ไม่ตรง ไม่ตรงดวง ไม่ตรงดวงของเราเนาะ พูดผิดมันไม่ใช่ว่าไม่ตรงปก ที่คบกับลุงแหยนมาเนี่ย8-9 เดือนมาเนี่ย ทุกอย่างได้ตามสเปคหมดนะคะ ก็คือสเปคไม่สูบบุหรี่ ขอให้ได้ขอยังทำงานได้ ขอให้มีบ้านอยู่ ขอให้อายุ50ขึ้น ข้อที่5มีลูกได้ ถ้าไม่มีจะพิจารณาเป็นพิเศษเนาะวันนี้โมนาก็เจอแล้วเจอลุงแหยนเนาะแต่โมนาจะบอกอีกอย่างหนึ่งที่โมนาไม่ตรงปกและไม่ตรงตัวเอง แต่ วันนี้ก็ยังจะบอกว่าถึงแม้ไม่ตรง แต่เราอยู่ที่เราว่าเราใช้ชีวิตกับเขาแล้วจะเป็นยังไงเนาะวันนี้โมนาจะทำคลิปนี้ โมนาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ทำไมถึงพูดคำนี้ เพราะว่าดวงของโมนาที่โมนาเคยดูมานะ ดวงของโมนาที่โมนาเคยดูมา มะม่วงมันบังใช่ไหมมะม่วงมันเยอะเกิน ได้มะม่วงมา2 ลูก แวะอีกแล้วโมนาแวะอีกแล้วเอามะม่วงมันชัด มันใกล้เกินเนาะ ได้มะม่วงมา2 ลูกมะม่วงนี่ลูกละ12 โคนก็ประมาณ60 บาทนะอันนี้คือมะม่วงลูกละ60 บาทนะคะ ลูกใหญ่เท่ามือไหมใหญ่เท่ามือเนาะลูกใหญ่อยู่เนาะมะม่วงอะเนาะ มะม่วงอะลูกใหญ่ <laughs> เนาะก็พูดอีก คืออุ้ย โมนาจะทำไอ้นี่ยังพูดเรื่องมะม่วงไม่จบโมนาจะสัปดาห์นี้โมนาจะลองทำ ข้าวเหนียวมะม่วงโมนาเลยซื้อมา2 ลูก กะว่าจะอร่อยไม่รู้ว่าเนื้อข้างในยังเหมือนเดิมไหมเพราะว่ารอบที่แล้วซื้อมาเนื้ออร่อยอยู่ค่ะ อ่ะพูดอีกพูดเรื่องตัวเองพูดเรื่องตัวเองโมนาพูดเรื่องตัวเองพูดเรื่องเนื้อคู่พูดเรื่องผู้ชายนินทาผู้ชายเนาะนินทาผู้ชายกันพออยากจะพูดอะไรที่เป็นกิจจลักษณะนะโมนาพูดไม่ได้อะ โมนาต้องพยายามปล่อยตัวเองให้คุยแบบสบายๆโมนาจะอยากจะพูดแบบเลิศๆหรูๆมันพูดไม่ได้จริงๆเนาะทำไมพูดไม่ได้ พูดเป็นอ่ะไม่เอาละไม่พูดละพูดเรื่องตัวเองนี่แหละเนาะโมนาอยากจะบอกว่าครั้งเนี้ยที่โมนาได้เนื้อคู่คนเนี้ยหรือว่าได้ลุงแหยนเป็นแฟนน่ะ ลุงแหยนไม่ตรงปกตรงไหนลุงแหยนไม่ตรงอะไร คือลุงแหยนน่ะไม่ตรงกับดวงโมนานะ ดวงของโมนาดวงของโมนานะ โมนาต้องได้แฟนที่ เป็นชาวต่างชาติอันนี้ตรงว่าเป็นแฟนต่างชาติ2โมนาต้องได้แฟนที่อายุมากกว่าอันนี้ตรงโมนาได้แฟนก็คือลุงแหยนอายุมากกว่าแต่คนเก่าอะตรงสเปคทุกอย่าง หรือว่าจะเป็นคนเก่าเป็นสะพานก็ไม่รู้นะ ทำไมถึงพูดว่าคนเก่าเป็นสะพานคือคน พูดย้อนกลับไป10 ปีก่อนเนาะคนเก่าคือ ตอนนั้นที่โมนาดูดวง10ก่อนที่จะเจอคนแรกอะเนาะ โมนาดูดวงคือเนื้อคู่ของโมนาเป็นชาวต่างชาติ คือเราตั้งเป้าเราอยากจะได้ผัวฝรั่ง โมนาไปอยู่หัวหิน โมนาอยากได้ผัวฝรั่ง โมนาจะ เพื่อนคนไทยมีไหมผู้ชายมีค่ะ แต่เป็นได้แค่เพื่อน เราเป็นแค่เพื่อนกัน แล้วเป็นเพื่อนกันที่ดีด้วยที่โมนามีเพื่อนที่คนไทยที่ผู้ชายที่เมืองไทยนะดีนะคะ ไม่ว่าแต่ผู้ชายที่เมืองไทยแต่ก่อนดีกับโมนา ปัจจุบันโมนาก็มีเพื่อนที่อยู่ใน YouTube ที่เป็นคนไทยตัวดำๆอะค่ะ ก็ดีนะคะเป็นผู้ชายที่ดีกล้าพูดโมนาเป็นคนค่อนข้างที่จะพูดตรงค่ะโมนาเป็นคนค่อนข้างที่จะพูดตรง พูดแบบ น้ำเสียงไม่อ่อนหวาน โมนาเป็นคนพูดน้ำเสียงไม่อ่อนหวาน พูดตรงอ่ะ เล่าอีกว่า ทำไมถึงบอกว่าผัวเก่าเป็นสะพาน โมนาจะพูดแบบบ้านๆเลยดีกว่า ผัวเก่าเป็นสะพานตรงไหน ผัวเก่าคือเป็นสะพานตรงที่ว่าหนึ่งดวงโมนานะ โมนาเกิดปีขาน โมนาเกิดปีขาน ดวงของคนปีขาน ดวงของโมนา เกิดปีสิงห์ <laughs> เกิดราศีสิงห์เนาะ ราศีของโมนาจะได้เนื้อคู่เป็นชาวต่างชาติ แล้ว เนื้อคู่จะต้องเป็น ผู้ชายแก่ สูงอายุสเปคโมนาเลย ผู้ชายแก่สูงอายุเป็นชาวต่างชาติ เพราะว่าเราเจอมาเยอะ เราผ่านชีวิตการมีครอบครัวกับคนไทยมาแล้ว เราถึงบอกว่าเราอยากจะเจอเนื้อคู่ที่เป็นชาวต่างชาติมาก เราตั้งเป้าเราจะหาผัวฝรั่ง เราอยากจะไปหาผัวฝรั่ง เราต้องลงหัวหิน โมนาลงหัวหิน โมนาเจอโมนาไปดูเนื้อไปดูดวง ดวงของโมนาก็คือต้องได้ชาวต่างชาติ ดวงของโมนาคือต้องได้ผัวแก่ ดวงของโมนาก็คือต้องได้ผัวฝรั่งที่เป็นพ่อม่ายพ่อร้าง โมนาก็ได้ตามนั้นจริง เพราะว่า ผัวเก่าของโมนาเป็นพ่อม่าย เพราะว่าเมียแกเพิ่งเสียไป 7-8 ปี เมียแกเสียไป 7-8 ปี เมียแกตาย แต่แกเลิกกับเมียแกก่อนหน้านั้นนะคะ แต่เมียแก เพิ่งตายจากไปก็คือ 7-8 ปี หลังจาก 7-8 ปีแกก็ไปเที่ยวเมืองไทย แกก็ไปเจอโมนา แกเจอกับโมนาแค่ 14 วันนะ 14 วัน แต่เราได้คุยกันจริงๆแค่ 10 วัน คุยกันจริงๆแค่ 10 วัน หลังจาก 10 วันแกบินกลับมาเดนมาร์ก พอแกบินกลับมาเดนมาร์ก แกก็คุยกับโมนาทาง Skype สมัยนั้นเนาะยังคุยกันทาง Skype พอคุยกันทาง Skype แล้วเราก็ แกก็ตกลงแกคงจะเรียนรู้จากเพื่อนคนไทย ที่ไปมีครอบครัวอยู่ที่เมืองไทยว่าถ้าเราจะแต่งงานกับผู้หญิงไทยต้องทำยังไง แกถึงเรียนรู้แกถึงอยากจะแต่งงานกับโมนา แกคบกับโมนาแค่ 10 วัน แกกลับลงไปแต่งงานกับโมนาเดือนกันยา แล้วดวงของโมนาเขาบอกว่า <laughs> อันนี้ก็พูดแล้วเหมือนเข้าข้างตัวเองบอกตรงเหมือนเข้าข้างตัวเองมากๆเลย ดวงของโมนาบอกว่านอกจากที่โมนาเล่าให้ฟังว่าเป็นพ่อม่าย เมียตาย อายุมาก หัวล้านพุงใหญ่เขาพูดอย่างนี้เนาะเป็นชาวต่างชาติ หลังจากนั้นมาเขาบอกว่าเนื้อคู่ของเธอถ้ามาหลังเดือนเกิด โมนาเกิดเดือนสิงหา โมนาเกิดเดือนสิงหาแล้วผู้ชายคนเนี้ย อยากจะบอกพูดเรื่องนี้ คลิปนี้จะรู้หมดเลย รู้ไส้รู้พุงเกือบจะรู้ไส้รู้พุงโมนาหมดเลย คลิปนี้จะรู้ว่าโมนาน่ะ เจอผู้ชายอ่ะ เดือนมกรากุมภามีนาเมษายังท่องๆอยู่นะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา คนที่มาเดือนกรกฎามาหนึ่งประเทศนะโมนาคบให้โมนา plan ว่าเธอต้องมาเดือนนี้นะเธอต้องมาเดือนกรกฎาหนึ่งคนมาเดือนกรกฎาหนึ่งคนหลังจากนั้นก็เป็นเดือนสิงหาเดือนสิงหาโมนานัดให้ผัวโมนา ผัวเดนมาร์กไปเดือนสิงหาและแกไปเดือนไม่ใช่ ไม่ใช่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 พูดใหม่พูดผิดเห็นไหมจำผิดเดือนสิงหามีผู้ชายไปหนึ่งคน ดวงของโมนาคนที่มาหลังเดือนเกิดคือเนื้อคู่โมนาก็เลยแผนว่า ให้สามีอ่ะสามีที่เป็นชาวเดนมาร์กไปเดือนกันยานั่นแหละโมนาได้แต่งงานเดือนกันยาโมนาแต่งงานแผนแต่งงานกันเดือนกันยาแล้วเขาก็ฟังนะเขาก็ไป คือเราพูดเป็นกิจลักษณะแล้วเราคุยกันว่าจะเรื่องแต่งงานเขา ก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ แต่บอกตรงๆโมนาแต่งงานกับผู้ชาย โมนาไม่เป็นหนี้แต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวโมนาจดไว้ก่อนว่าแต่งงานกับผู้ชายยังไงแต่งงานกับชาวต่างชาติ มีเรื่องเล่าอีกเนาะวันนี้ก็เล่าเรื่องแค่ว่าไม่ตรงปก ไม่ตรงปกคือ คนเก่าอะตรงปกทุกอย่างตรงปกแต่มีลุงแหยนที่ไม่ตรงปก ลุงแหยนไม่ตรงปกตรงไหนหนึ่ง ลุงแหยนไม่ใช่พ่อม่าย ลุงแหยนไม่เคยแต่งงาน ลุงแหยนไม่มีลูก อันนี้ไม่ตรงเลยดวงโมนาก็ไม่รู้แต่โมนาก็ขอว่าขอ เอาความดีหรือขอเอาความที่เราเป็นคนไทยหรือขอเอาความที่ว่าจิตจากจิตใจเราขอดูแลซึ่งกันและกันโดยที่ว่าอย่าไป คิดถึงดวงว่าดวงเป็นคนกำหนดเรา ดวงอะกำหนดเรา แต่ดูดวงเพื่อให้รู้คร่าวๆว่าดวงเราเป็นยังไง แต่ดวงคนเก่าเราเป็นแบบนั้นเราผ่านมาแล้ว10 ปีแต่สุดท้ายเราก็ต้องจากกัน แต่ดวงคนเนี้ย ดวงของลุงแหยน ไม่ตรงกันเลยคือดวงของลุงแหยนนี่เป็นอะไรที่ ลุงแหยนไม่ใช่พ่อม่าย ลุงแหยนยังมีพ่อมีแม่ อายุได้อายุเนี่ยผ่านเพราะว่าอายุโมนาชอบอายุ50ขึ้นโมนาก็ได้ตามสเปคแต่ลุงแหยนมีข้อนี้แหละข้อที่ว่าลุงแหยนไม่ใช่พ่อม่าย และลุงแหยนยังมีพ่อแม่เพราะว่าดวงโมนาจะต้องเป็นดวงที่ว่ามีคู่ที่ไม่มีพ่อแม่แล้วก็เป็นพ่อม่ายแล้วก็มีลูกติดแต่คนนี้ไม่มีเลยลุงแหยนไม่ใช่อยู่ในดวงของโมนาที่ต้องเจอเนื้อคู่กันเราก็ไม่รู้เนาะเราแค่ฟังเป็น ฟังเป็นยังไงอะ ฟังว่าเนื้อคู่เราเป็นอย่างงู้นแต่ที่เราได้อย่างนี้เราจะขอ ประคับประคองหรือขอดูแลซึ่งกันและกันไป ให้ถึงที่สุดแล้วก็ไปให้ดีที่สุดขอให้ทุกวันเนี้ยโมนาจึงบอกว่าขอให้ทุกวันเนี้ยของโมนาขอให้เป็นวันที่มีความสุขเพราะว่าอายุเราขนาดนี้แล้วโมนาก็เลยคิดว่าต่อไปเนี้ย จะใช้ชีวิต อย่างระมัดระวังแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ เฮ้ยไม่ใช่ดวงของเรานะเขาไม่ใช่เนื้อคู่เราแต่โมนาก็จะประคับประคอง ความรักของเราให้ดีที่สุดแล้วก็จะดูแลแกให้ดีที่สุดแต่ทุกวันนี้เราก็เหมือนสร้างความสุขสนุกแกก็ดูแกก็มีรอยยิ้มตลอดนะคะแกก็บอกว่าเธอทำเราอ่ะ เธอทำให้ฉันมีรอยยิ้มแต่ก่อนเขาก็ไม่ค่อยมีรอยยิ้มเนาะเขาบอกว่าเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวคนนี้ก็อีกอย่างนึงคนนี้ก็อยู่คนเดียวห่าง คือเขาเลิกจากแฟนเขา อดีตแฟนที่โมนาเคยทำคลิปเล่าให้ฟังอดีตแฟนอะเลิกกันมา7 ปีเหมือนกันเหมือนคนเก่านะตรงนี้ก็มีบางส่วนที่ยังเหมือนคนเก่าเหมือนคนเก่าของเรา แต่ ก็เหมือนเดิมเนาะถึงดวงเราจะไม่ใช่แต่ทุกวันนี้ที่เราทำไปมันอยู่ที่ใจของเราถ้าเรารู้ ว่าไม่ใช่ การฝืนดวง ก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเรา เพราะว่าความดีเท่านั้นหรือว่าความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมันจะทำให้เราอยู่ด้วยกันได้เนาะโมนาคิดอย่างนั้นตอนนี้นะคะ เพราะว่าตอนก่อนเราเคยผ่านมาแล้วดวงตามนั้นเป๊ะเลยดวงตามที่โมนาเจอเลย10 ปีผ่านไปคนนี้ก็เริ่มต้นใหม่ถึงดวงจะไม่ใช่ดวงไม่ตรงปกแต่โมนาก็จะขอรักษาตรงนี้ไว้ให้ดีที่สุดโอเคค่ะวันนี้โมนาก็จบเรื่องดวงของตัวเองหรือว่า ฝรั่งไม่ตรงปกของโมนาเนาะยังไงโมนาก็ขอเป็นกำลังใจสายฝอ สู้ต่อนะคะ ถ้าคุณอยากจะมาอยู่แบบนี้อยากจะมาเป็นแบบนี้เหมือนโมนา โมนาให้คำแนะนำหรืออะไรได้ที่โมนาเคยผ่านมาใครอยากจะถามอะไรหรือมีคำถามอะไรเขียนไว้ใต้คลิปของโมนาได้โมนาตอบได้ค่ะแต่โมนาจะตอบในกิจลักษณะหรือว่ารูปแบบของโมนานะคะรูปแบบของคนอื่นอะโมนาจะเล่าให้ฟังแต่ก็คงไม่ใช่ตอนนี้เนาะมันมีหลายๆอย่างที่เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราได้เจอเพื่อนฝรั่งเพื่อนไทยเป็นนิสัยยังไงอะไรยังไงแต่เพียงแต่ว่าเป็นการเล่าสู่กันฟัง อาจจะฟัง หลายๆช่องที่เป็นยังไงก็แล้วแต่แต่สำหรับช่องโมนาตอนนี้โมนาจะพูดแต่เรื่องของตัวเองหรือว่าพูดที่เรื่องที่ผ่านมาหรือว่าพูดเรื่องชีวิตต่อไปนี้ของโมนาจะเป็นยังไงโอเคค่ะวันนี้โมนาก็ขอให้สายฝอทุกคน ขอให้ได้ขอให้เดอขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เจอเนื้อคู่เร็วๆนะคะจะได้มา ชมบรรยากาศสวยๆงามๆเหมือนโมนาตอนนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย